วันนี้มีแต่ตัวฮอตตัวเด็ดทั้งนั้นเลยเป็นเพื่อนพี่ย่าค่ะจาก จี ทีเอชค่ะ
ค่ะ
ขอเคลียร์ข่าวเรียงตัวเลยดีกว่า ขอต้อนรับพี่เต๋อท๊อปแท็บและน้องแพรวค่ะ
สวัสดีคร
คั
บ
สวัสดี่ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณคุณคุณต้องหยุดสวัสดีแล้ว คุณพอแล้วค่ะ
เหรอ
พอแล้วเออเพื่อนพี่
สวัสดีครับคุณเต๋อสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ
น้องแพรสวัสดีครับ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
คุณคุณ คุณหนุ่มๆ คุณไว้ก่อน เราอยากสัมภาษณ์น้องก่อน ผู้หญิง ส้มๆ นี่เป็นชื่อบทเขาในฮอร์โมน
อืม อือหือ
นี่ซีซั่นสามแซ่บมากเลย
อืม
ยังไงลูกตอนนี้กระแส feedback
ตอนนี้ feedback ดีมากค่ะ ก็แบบมีคนเกลียดจริง
ค่ะ
ๆ แล้ว แล้วก็มีคนรัก คนรักก็มีคนเกลียดก็ม
คนรักหนูก็เยอะเขามีแฮชแท็กเลยนะพี่ย่าทีมส้มๆเพราะว่าอะไรรู้ว่า
ีค่ะ ใช่
อืม
เพราะพ่อเขาเขาจับได้ว่าพ่อเขาเป็นเกย์แล้วเขาก็ถอดกระโปรงจ้าแล้วก็โยนใส่พ่อแล้วบอกเอาไปใส่ซะ
อือหือ แรงอ่ะ
เขาเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าอันนี้เล่นให้ไง
อ๋อ
อันนี้เล่นให้ไงเช้าๆไงเล่นให้ใหญ่ๆหน่อย
โอ้ย
ยังไงฉากนี้ซีนนี้แรงมากนะ ถ้าสำหรับคนดูอ่ะ
เนาะจริงแรงค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนอ่านบทหนูก็คิดว่าแรงมาก แล้วก็คิดว่ายากมาก
อืม
แต่ว่าเราได้มีการเตรียมตัวกันไว้ดีอยู่แล้ว มีเวิร์กช็อป แล้วก็ใช้เวลานานมากค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็คือแบบอิน ตอนนั้นอินกับตัวละครแล้วก็เลยแบบลื่นหน่อย
ค่ะ
อือหือ
ตอนที่ฉากนี้ซีนนี้ออกไปปุ๊บ feedback ที่ตีกลับมาที่เราเป็นยังไงคะส้ม
โหย ตอนแรกตีกลับมาแรงมากว่า โอ๊ย หนูไม่ควรทำอย่างนั้นนะคะ แบบแรงไปไหม
ว่าส้มๆว่าอย่าทำอย่าท
ว่า
ใช
ำ
หนูไม่ได้ทำเองค่ะ
่
พี่ย่า
ผู้
<laughs>
คะ
กำกับให้ทำ
พี่ย่าคะคุณต้องไม่ช่วยตัวแสดงขนาดนี้ค่ะให้เขาตอบค่ะคุณ เขาก็บอกว่าไม่ควรทำขนาดนี้
ยังไงต่อคะ
ใช่ แบบหนูไม่ควรทำนะ นี่พ่อนะ หนูก็
อือหือ
อืมอืมอืม
หนูต้องทำ
แล้วแพลวตอบกลับไปว่าไงลูก
ไม่ได้ตอบค่ะ ก็แบบนั่งอ่าน
ค่ะ
แล้วก็บอก
อ๋อ
ใครจะไปรู้ในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะมีคนทำแบบนี้ก็ได้นะเพราะปกตินะบทละครทุกอย่างก็มาจากชีวิตจริงทั้งนั้นนั่นแหละใช่ไหมอืม
สวยๆ เออมีไหม ก็เหมือนเรื่องที่พี่ย่าเล่นไงตบคนนั้นคนโน้นคนนี้อ่ะเคยดูไหมลูกเออแรงๆอันนั้นอ่ะจริงไหมคะพี่ย่า
อะไรคะ อ๋อเออเออนั่นแหละเรื่องจริง จริงสิคะอุ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว
<laughs> นี่ถามน้องแพรดีกว่ามีคนบอกว่าหน้าเหมือนแพนเค้กมากแต่จริงเหมือนจริงนะ
โหย
เรารู้สึกไงบ้างรู้สึกว่ามีส่วนไหนที่เหมือนไหมอะคะ
แต่เราแต่เราว่า
หนูก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจมากที่แบบว่าว่าแบบมีคนมองว่าหนูคล้ายพี่เขา
ค่ะ
แต่ว่าความจริงแล้วตัวหนูเองคิดว่าหนูไม่ไม่มีความเหมือนอะไรเลยค่ะ
อือฮึ
พี่เขาน่ารักกว่า
หนู
โอ
มากๆ
ว่าใน้รูปเหมือนตัวจริงไม่เหมือนสวยคนละ
ใช่ ใช่
มีบางส่วนอาจจะด้วยรูป
แบบ
ก็คล้ายๆนะใน
หน้า
เออ
รูป
ตาอะไร
คล้ายๆหน้า
รูปดู
อย่างเงี้ย
พงหน้าผากอะไรเงี้ยเนี่ยพอเข้า
คล้ายๆอยู่
เออ
กล้องละคล้ายแต่ว่าตัวจริงอ่ะไม่ไม่เหมือนนะในความคิดเราแต่เราว่า
อืม
มีบางอย่างพี่ว่าบางอย่างด้วยรูปหน้ารูปทรงอะไรอย่างเงี้ยอืม
หนูว่าน้องเขาแบบดูสวยคมๆอ่ะแพนเค้กจะเป็นแบบหว
อืม
เอาเป็นว่าน่ารักแล้วจะสวยทั้งคู่อะนะเออ
านๆเออ เอ อมาถึง
นี่มาถามน้องเต๋อใช
คนนี้คนนี้เออข้างๆนี่ตัวเด็ด
่
ครับ
ข่าวเยอะ
ล่าสุดที่มีมีการลงภาพ Happy Birthday
ฮะ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ
ก็มีคนแบบเชียร์ให้อยากจะคืนดีกันกับน้องพีค
ครับ อู้จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่นี่อย่าทำเป็นไม่รู้ได้ไหมคอมเมนต์เต็มไปหมดใน ไอ จี อ่ะมาทำเป็นเหรอครับแหมการแสดงมากเลยอ่ะ
อ่า
มีมีโอกาส return ไหมคะ
ครับ ก็จริงๆตอนนี้ก็ผมก็ค่อนข้าง happy กับกับความสัมพันธ์ที่ไม่ไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ
ค่ะ ก็เป็นเพื่อนกัน
มันก็มันก็เป็นคนที่แบบเหมือนเป็นห่วงกันรักกันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่ฐานะแฟนนั่นเอง
อือหือ อือหือ
ทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมล่ะฮะ
เอาอยากรู้ไงอยากรู้แบบไม่เข้าใจอ่ะ
ก็คนเรามันสบายใจในเรื่องไม่เหมือนกันก็ได้ว่าครับ
ก็อยากรู้อ่ะ ไม่แต่คือแจ็ค
อ๋อ
ก็ถามย้อนกลับสิ
เอาใจเย็นเนาะ
ถามสิเออ
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
<laughs>
เอาอย่างนี้ดีกว่า คนคนคน
ฮะ
คือนี่แจ็คอะมันชอบมาเมาส์แจ็คกับ
อืมอืม
ว่า
พี่ซันนี่เขาชอบเมาส์ว่าคุณอะ hurt มากแบบกรีดข้อมือนั่นนู่น
ครับ ฮะ
ไหนขอดูหน่อย
นี่
ขอดูหน่อย
ไหนดูดิ
มีรอยไหม
ไม่มี
มีรอยปะเนี่ย
มีป้า
ไม่มี
มีแต่เส้นเลือดปูดเชอ
ไม่มี
คุณเขียนบทเยอะไปนะ
คืออย่าไปเชื่อแจ็คมากครับคือแจ็คเป็นคนที่เราไม่ควรจะไปเชื่อถืออะไรเขาอยู่แล้ว
เอาอันนั้นเรื่องจริงนะอันนั้นพูดถูกนะ
ถูก ถูกคนที่คิดจะเชื่อถือแจ็คก็คือผิดแล้วตั้งแต่ต้นแล้ว
พี่ย่าเขาว่าคุณค่ะ
อ้าวทำไมอะคะ
<laughs> ว่าคุณชื่อแจ็คค่ะเออก็
ว่าทำไมอะคะ
แจ็ค
คือไม่ไม่ hurt
ไม่ไม่ hurt ครับไม่ hurt
ไม่เป็นไร
แต่จริงๆทุกวันนี้ก็คุยกันอยู่ทุกวันนะครับเพราะว่าต้องทำธุรกิจทำอะไรด้วยกันด้วยครับครับ
อืม อืมเก่งเนาะแบบอืม
อืม นะไม่บางทีจากแฟนมาเป็นเพื่อนบางทีมันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
หนูว่าเขากึ่ง
นะบางคน
อืม
กึ่งก็ลองดูเนาะเอาใจช่วยนะเรื่องนี้
อืม ครับ แล้วเรื่องของเรา
เออใจเย็นไปไปท็อปแท็บไปท็อปแท็บเลย
ครับผมครับผม
<laughs> แล้วผม
ข้ามไปท็อปแท็บเลยคุณ
ได้เลย
ผมไม่มีสิทธิ์ถามคืนเลยเหรอครับ
คุณไม่ต้องยุ่ง คุณไม่ใช่พิธีกรในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณ
ตอนนี้เขาตอนนี้เขา happy อยู่เราวันเขาทะเลาะ
เออ
อ๋อ
กันค่อยมาถามไม่ได้แช่งนะคะ
อ่ะท็อปแท็บท็อปแท็บ
ครับ
ท็อปแท็บพักงานไปพัฒนาตัวเองกลับมาฝีมือเป็นไงลูก
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็คือช่วงที่หายไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่
ทำไมเป็นคนเดียวที่เสียงดูดังออกมา
เออทำไม
ทำไมคนอื่นดูแบบ
คือช่วงที่หายไปเป็นช่วงที่กลับไปกลับไปเรียนหนังสือ
ค่ะ
ครับผมแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็มีเรียน acting เพิ่มเติมด้วยแล้วก็ช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงที่ที่เขาภายในเนี่ยเรารู้กันว่าจะมีคอนเสิร์ต สิบเอ็ด ปีพอดี
อ่
อืม
ก็รู้สึกว่าเราอยากจะใช้โอกาสนี้ในการในการในการพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของการทำงานด้วยครับ
า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือนอกจากการกลับมาแล้วเราจะต้องเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วด้วยผมอยากจะกลับมาเป็นคนที่ทำงานได้ดีขึ้นด้วย
อืม อืม ไปซ้อมเต้น
อืม
ใช
ซ้อมร้องเพล่งสำหรับคอนเสิร์ต Star Tech นี้ยังไงคะ
ใช่ครับ ใช่ครับธัญญา ก็คือเอ่อเราเราเริ่มต้นซ้อมกันมาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเหลือเวลาประมาณสองเดือนในการซ้อมซึ่งซึ่งตอนแรกทุกคนคิดว่ามันยากมากเพราะว่า
ครับ
อืม
อืม
พวกเราเป็นเป็นนักแสดงมาก่อนแล้วก็ไม่เคยร้องเพลงหรือว่าเต้นกันเป็นอาชีพมาก่อนเลย
อือหือ
อืม
แต่ว่าเราก็ทำทุกทางเท่าที่ทำได้
ค่ะ อือ
อืม
ในการที่จะซ้อมเต้นกันอย่างจริงจังแบบเรียนกับครูที่เขาเอ่อมีประสบการณ์สูง
หือ
อืม
อืม
เรียนกับเนี่ยฮะคือแบบว่าเรียนตั้งแต่พื้นฐานเลยครับพี่กิฟต์พี่
ครับ
คุณเต๋อคุณเล่าซิว่าทำไม
ธัญญา
ครับผม
มันต้องเป็นไซไฟแล้วมันจะเจ๋งกว่าคอนเสิร์ตอื่นยังไง แล้วทำไมต้องเป็น Star Tech คุณเล่าคุณเล่าซิว่ามันมายังไงอ่ะ
โอ้ คือเนื่องจากคอนเสิร์ตนี้เกิดมาจากอ่า GTH เนี่ยครับครบรอบสิบเอ็ด
ค่ะ
ปีแล้วแล้วก็อยากจะทำอะไรที่พิเศษมากๆซึ่งการทำคอนเสิร์ตเนี่ย
อ่าฮะ เออ
GTH ก็ไม่เคยทำคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบ
ค่ะ
อือหือ
แล้วก็แบบที่สองคือไซไฟนี่มันเป็นเป็นแนวที่ที่เราไม่คิดว่ามันจะสามารถทำได้ง่ายๆครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราแบบอยากจะลองดูแล้วก็เหมือนแบบสิ่งที่ที่เจ๋งมากคือทาง GTH กับทาง โฟโนล็อก เนี่ยครับ
อืม
ร่วมกันทำแบบเป็นคอนเสิร์ตที่อลังการมากแล้วก็
อือหือ
นักแสดงกว่า ห้าสิบ ชีวิตของ GTH ทั้งหมดที่เคยร่วมงาน้กันรวมถึงแขกรับเชิญด้วยนะครับ
โอ ค่ะ
เยอะมาก
ก็จะมาอยู่บนเวทีเดียวกันเลย
มีแจ็คด้วยนะ
ค่ะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเอาแจ็
แจ็คไปด้วย
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันคือ
คไปด้วย อันนี้ก็ไม่เข้าใจ GTH ควรตัดหางปล่อยวัดไปได้แล้ว
แหม
ผมยื่นเรื่องนี้ไปทางผู้บริหารเขาไม่ฟังผม
คือไม่เข้าใจว่าสิบกว่าปีก็ยังใช้ชื่อของเขาอยู่นั่นน่ะ
เขาก็ดังอยู
แจ็คแฟนฉันอยู่
มัน
เออแจ็คแฟนฉันจนเขาไป
่
ครับ
เป็นใครต่อใครไปหมดแล้ว
แล้วแล้ว
จะเป็นแฟนใครไม่รู้ตอนนี้
แล้วแล้วแล้วมีทีเด็ดอะไรบ้างไหมอะคะ
เออ
โอ้
คอนเสิร์ต
เอาแบบนิดนึงแง้มๆนิดนึงมี
ครับ
นะเออ
ไหม
อ่าเราจะมีอ่าศิลปินที่จะมาร่วมงานสองวันไม่เหมือนกันด้วยครับ
คือมีสองรอบ
ครับ
ใช่ฮะ
ค่ะมีวันที่
ครับ
สิบเก้าและวันที่
แล้วก็ยี่สิบ
ยี่สิบ ธันว
ถูก
อืม
า
ต้อง
อือหือ
จัดที่ใหญ่ด้วยนะ Impact Arena เมืองทองธานีนะคุณ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สองรอบก็ไม่เหมือนกันหรอ
สองเราก็ไม่เหมือนกันครับ อย่างวันที่ สิบเก้า เนี่ยจะเป็นเอ่อพี่ๆ Slot Machine ใช่ฮะส่วนวันที่ ยี่สิบ เนี่ยเป็นพี่ Paradox
ค่ะ
ซึ่งคุณก็ซ้อม
ที่จะมาร่วมแจม
อือหือ
เยอะนะเพราะว่าวันที่แถลงข่าวคุณก็เต้นแล้วก็ไม่บอกว่าไม่เหมือนในคอนเสิร์ต
ครับ โอ้ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนเลยฮะ
อือหือ
อันนั้นคือมาโชว์เป็นน้ำจิ้มเฉยๆ
อื
จริงเหรอ
ในคอนเสิร์ตนี่จะอลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะ
ม
นี่คุณซ้อมทุกวันเลยปะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
คือเอาจริงซ้อมเกือบทุกวันเลยครับพี่กิฟต์
โห
จริงปะเนี่ย
ต้องซ้อมหนักกันเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้นะคะเรามีบัตรมาแจกด้วยนะคะคำถามง่ายๆเลยถามว่า
ใช่ฮะ
StarTech จี ที เอช GTH สิบเอ็ดปีแสง
สิบเอ็ดปีแสงคอนเสิร์ต
ปี
คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตแบบไหนซึ่งเมื่อกี้มีพูดกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ โอ้ย ยากนะเนี้
พิมพ์ที
ครับ
ยคุณอย่าไปตอบไม่ได้
เว้นวรรค ตามด้วยคำตอบ
อย่าไปพูดว่าไซไฟอะไร
พูดไซไฟไม่ได้เอ้าคุณเต๋อคุณพูดทำไม
ยังพูดไม่จบวันนี้ฟังฉันก่อนนะคะพิมพ์
ครับ อ่าพิมพ์ที
อ่าโอเคโอเค
ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่งมาที่
ครับ
สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดห้ารางวัลรางวัลละสองใบอาเชิญต่อ
อืม
เอาก็ไม่ก็ไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้พูดว่าให้พูดว่าไซไฟคุณเราไม่ได้พูดอะไรแบบนั้น
จบแล้วเอาจบแล้ว
ยกตัวอย่างก็คือพิมพ์ทีเว้นวรรคไซไฟอะไรอย่างงี้สมมุติสมมุติใช่ไหมฮะ
คุณคุณไปพูดแบบนั้นมันไม่ถูกคุณจะไปบอกเขาอย่างนี้ได้ยังไงเอาก็แค่กดส่งมาก็แค่นั้นก็จบแล้ว
ไหวไหมเนี่ย นี่เดี๋ยวทะเลาะกันต่ออย่ามาให้น้องๆไปไหนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะมีเกมมาให้เล่นเพื่อพิสูจน์ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็ก
อ๋อ ครับ
GTH ตัวจริงหรือเปล่าเกมเรามีชื่อนะชื่อว่า
อืม
GTH คนไหนตอบไวเฟอร์
เออเอ
นะ
อ้าว
เออ
อเอาแล้วเอาแล้ว
คือ เดี๋ยวเรานะคะมาฟังกฎกติกากันดีกว่านะคะคือเราจะมีภาพขึ้นมานะแล้วเราจะให้ทายให้น้องๆเนี่ยทายว่าภาพเนี้ยเป็นภาพจากภาพยนตร์เรื่องอะไร
ครับ
คือภาพยนตร์ทั้งหมดที่เราจะให้ดูภาพเนี่ยเป็นของ GTH ทั้งหมด
ใช
อืม
พวกคุณต้องใช้
่
โอ้
ความรู้ในการเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ GTH ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณเต๋อตอบไม่ได้เลยสักข้อคุณควรหยุดเขียนบทให้
yes คือ
GTH
เพราะพี่เนี่ย
คุณควรหยุด
ถือว่าอาวุโสสุดแล้วใช่ไหมครับพี่กิฟต์
นะ ใช่ถูกต้องแล้วถ้าคนที่ตอบผิด
อาวุโสอะ ยังไง
ตอบผิดพอรวมคะแนนแล้วคนที่ตอบผิดนะคะจะโดนอีกสองคนนะคะรุมทุบโดนรุมทุบทุบแรง
พูดแรงจัง ด้วยด้วยด้วยหมัดเราถูกไหมฮะ
โน
ๆนี่ค่ะคุณ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมมีพ็อปมาให้ผมซื้อมาแล้วคุณต้องใช้
อ๋อ อ๋อผมขอโทษครับ
คือแบบนี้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 
พี่ยาคะพี่ยาคะ
นวดค่ะนวดนวดนวดค่ะนวดสบายสบายนี่แต่ว่ากฎกติกานะคะเดี๋ยวพอภาพขึ้นเนี่ยใคร
ใจเย็นๆค่ะอ่ะ
ครับ
ที่เห็นภาพแล้วรู้คำตอบเนี่ยให้วิ่งไปที่ค้อนของเราแล้วก็ทุบเลย
ครับ ได้
อืม
พอทุบก็จะมีโอกาส
อืม
สิบห้า วินาที สิบห้า วินาทีในการตอบนะ
ครับ
อ่ะ
ถ้าตอบผิดคนต่อไปก็มีสิทธิ์
ภาพคืออันนี้ใช่ไหมฮะ
ยังใจเย็นๆเนาะต้องใจเย็นๆ
ยัง
อ๋อครับ
นิดนึงคุณมันยัง
ยัง
อ๋อ
ไม่ขึ้น
พร้อมยังคะพร้อมยังคะ
ครับผม
คนแรกตอบผิดคนที่สองวิ่งไปทุบต่อตอบได้
อ่ะ ภาพแรกมาเลยค่ะ
โห
ภาพนี้มาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรฮะ
โห
อะไรอ่ะ
เร็ว เร็ว
วิ่งมั่วๆไปก่อนมั่วๆไปก่อน
เร็วทุบ
อ่าชัตเตอร์ป่ะครับ
โอ๊ยไม่ใช่ค่ะครับ ไม่ใช่ค่ะเร็วค่ะคน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โปรแกรมหน้า
ผิดค่ะคุณ
ผิด
เร็วค่ะ
เร็ว
สองหนึ่ง
เร็วเร็ว
พี่เต๋อมั่วไปก่อน
เร็วเร็วเร็ว
อะไรพูดมา
ฟรีแลนซ์มาฟรีแลนซ์
อ่ะ ฟรีแลนซ์อะไรไฟจะมืดขนาดนี้ผิดค่ะ
ไม่หมายถึงว่าวิ่งไปตอบฟรีแลนซ์
ไม่ใช่การโปรโมทหนังตอนนี้ค่ะฟรีแลนซ์เข้าลงไปแล้วค่ะคุณ
ทำไมภาพมันอะไรเนี่ยนี่เรื่องอะไรครับ
คำตอบภาพนี้มาจากภาพยนตร์เรื่อง ฝากเอาไว้ในกายเธอค่ะที่มาได้เป็นนักแสดงนำค่ะ
อ๋อ
นี่ไง
ไหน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 ช็อตไหน ไหน
คุณมันคือไฟที่อยู่ในหนังหนูแนะนำให้พี่บีและทุกคนคลาสสามคนนี้ออกไปเลยค่ะ
โอ
พวก้คุณไม่ควรอยู่ในนี้
ย
โหดร้ายมากอ่ะ
นี่ไง
อ๋อแค่เนี้ย
นี่ไง
อ๋อ
นั่นไง
โอ้โหอ๋
แค่เนี้ย อ๋อ
ไฟมันกระพริบ
อ
เออ
เจอกันเลย ไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บอกแล้วว่ารายการเราไม่ธรรมดา
มีอีกมีอีก
พี่เต๋อตอนแรกเราก็นึกว่าจะแบบว่าเอาภาพส่วนหนึ่งจาก
อย่ารอช้า
ไม่ต้องเถียง
โปสเตอร์อะไรอย่างนี้มานะ
นี่มาดูกัน
ค่ะข้อต่อไป
โอเค
เอา
ข้อต่อ
ครับ
เอา
ไปเลยขอภาพค่ะ
โดนแน่
ยากจังเลยอ่ะ
ภาพนี้
นี่
มาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรคะ
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เรื่องอะไร
กวนมันโฮครับ
โอ้โห ภาพยนตร์เรื่องนี้มาจาก
เออมีภาษาเกาหลี
กวนมึนโฮค่ะ
ก็หนังคุณนี่
คือผม คือผมคิดอยู่แล้วถ้าคุณตอบไม่ได้คุณควรไปเอาชื่อคุณออกจากหนัง
ผมจะทุบคุณตอนนี้แหละครับ
ผมนะผมบอกให้คุณถูกนะ
เลิศเลิศอ่ะมาดูภาพต่อไปนะคะขึ้นเลยค่ะ
ข้อต่อไปข้อต่อไป
ภาพนี้จากภาพยนตร์เรื่องอะไรค่ะ
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
พี่มา โอ๊ยใจเย็นใจเย็นทับ
พี่มากพระโขนงครับผม
ใช่หรอ ใช่หรอและภาพนี้มาจากภาพยนตร์เรื่อง
ถูกถูก
พี่มากพระโขนงค่ะ
ตอนแรกจะตอบอะไร
หนังเรื่องนี้เป็นหนัง
พี่มา
รู้เลยเหรอ
ที่ทำรายได้สูงสุดของจีที
มันแบบเป็น
เอชด้วย
Yes
บ้านบ้านไม้
เออนี่ดัง้มากเปลี่ยนเลย
โอ
มันต้องแบบฮึบ
ค่ะเปลี่ยนเรื่องนี้ค่ะภาพต่อไปค่ะ
มีกี่ภาพเนี่ย
มา เปลี่ยนค่ะ
มาที่เรื่อง
โอ้ย
อ่ะ
สุดท้ายเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งข้อนี้พิเศษหน่อยพิเศษหน่อยถอยหลังก่อนถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เฮ้ย ยัง คุณถอยหลังมาเนี่ยขี้โกงอีกแล้วเราขี้โกงเอาคนไปคุณ
อย่าเพิ่งเอาเอาค้อน
มันเด็กหอหรือแฟนฉันอะ
โอ้ตายละ
ข้อนี้พิเศษนิดนึงนะ
พูดสองสองอัน
เพราะว่าถ้าถ้าเห็นหน้าน้องแน็กเนี่ยก็จะรู้เลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ทีนี้มาฟังกฎกติกานะคะเขาบอกว่าภาพเนี้ย เป็นภาพจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน
ครับ
อ้าว
เป็นฉากที่แน็กกำลังปั่นจักรยานอยู่ คำถามก็คือเจี๊ยบ ชื่อตัวละครในเรื่องเนี่ย ปั่นจักรยานมาเจอกับอะไร
มาเจอกับอะไรถึงได้ทำท่าหน้าหน้าแบบนี้
เดี๋ยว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 ไม่จบยังไม่จบ
พวกคุณอย่ารีบกลับขนาดนั้นรอก่อนข้อหนึ่ง เจอกับแก๊งน้อยหน่ากำลัง
เอาไป
เล่นกระโดดยางอยู่ ข้อสองเจอรถไฟวิ่งผ่าน ข้อสามเจอแจ็คกำลังเล่นหนังจีนกำลังภายในอยู่ ไปค่ะ
เอ้ย
อะไร
อ่ะท็อปแท็บ
ผมขอตอบข้อหนึ่งครับมาเจอน้อยหน่ากำลังโดดหนังยาง
โอ้โหผิด
ผิดผิดผิด
ผิดผิด
คุณตอบใครตอบได้คุณออกมาก่อนเรายังไม่บอกว่าถูกหรือผิด
พี่เต๋อ
คุณว่าไง
เจอแจ็คกำลังเล่นกำลังภายในครับ
คำตอบคือ เจอแจ็คกำลังเล่นกำลังภายในค่ะ
ผมอยู่กับ GTH มากี่ปีคุณรู้ไหมครับ
คุณข้อแรกคุณไม่ตอบถูกค่ะคุณ
ข้อแรกใครจะตอบถูกครับ คุณถ่ายไฟข้างหลังนี้ก็ได้ครับ
เอาคุณ มันต้องเก็บทุก detail คุณเชิญด้านหน้าก่อน
นี่มาเชิญด้านหน้ามาสรุปสรุปคะแนนนะคะน้องเต๋อ
สรุปคะแนน
น้องเต๋อได้
ครับ
โอ้
สองคะแนน
อ่า
น้องแพรวได้ศูนย์คะแนน และน้องท๊อปแท็บได้หนึ่งคะแนน
ซึ่งรายการเรามักนิยมให้ทำร้ายผู้หญิงค่ะ ซึ่งคนที่โดนก็คือน้องแพรวค่ะจับเวลา
เย้
สิบห้า วิทำเลยค่ะนี่เออ
เฮ้ย ห้ามสวน ห้ามสวน
พี่ย่าย้ำคอนเสิร์ตให้เขาหน่อย
อันนี้คือพี่ อันนี้คือผู้ชายใช่ไหมคะ
พอแล้วมาย้ำคอนเสิร์ตกันดีกว่าโปรโมทคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเมื่อ
โปรโมทโปรโมทคอนเสิร์ตคุณ
อ๋อ
ไหร่ยังไงซื้อบัตรยังไงคะ
อ่ะโปรโมทคอนเสิร์ต คุณต๊อบแท็บครับ
ได้ครับ ขอฝากด้วยนะครับ StarTech GTH สิบเอ็ด
เออ
ปีแสงคอนเสิร์ตนะครับจำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ วันที่สิบเก้า
ครับผม
และ ยี่สิบเอ่อธันวาคมนี้ครับที่
ค่ะ
Impact Arena เมืองทองธานีฝากด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ มาแค่นี้ยังสนุกขนาดนี้ แล้วถ้าไปที่คอนเสิร์ต โอ้โห กี่ชีวิตจะสนุกขนาดไหนก็ฝาก
นะ
จริง
คอนเสิร์ตด้วยนะคะ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
อ้าว
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอา
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กด
เอา
ห้าม
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด